รวยแล้ว รวยอีก รวยต่อ ประเทศซาอุพบเหมืองทองคำยาวกว่า 125 กิโลเมตร มูลค่าสูงสุดถึง 1.8 พันล้านล้านบาทครับ สวัสดีครับ 3 นาทีรู้เรื่องโดยผมจตุพิธ ศุภกิจนะครับ หรือแก่นมายองครับ คุยเรื่องข่าวทั่วไปให้เข้าใจง่ายใน 3 นาทีแบบที่เพื่อนๆคุยกันครับ
บริษัทมายอง จำกัด เป็นบริษัทที่จัดซื้อจัดหาและซัพพลายสินค้าให้กับบริษัทห้างร้านและโรงงานอุตสาหกรรม และเป็นศูนย์รวมสรรพสินค้าครบครัน เครื่องใช้ไฟฟ้า ของใช้ในโรงงาน สำนักงาน เครื่องมือช่าง อุปกรณ์ไฟฟ้า หลอดไฟ สายไฟ โคมไฟ
วันนี้การค้นพบเหมืองทองคำในซาอุดีอาระเบียครั้งนี้นับเป็นข่าวใหญ่ระดับโลกทีเดียวนะครับ เนื่องจากเหมืองทองคำที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกนั้นมีความยาวขนาด 125 กิโลเมตร และคาดว่าจะมีปริมาณทองคำมากกว่า 200 ตัน คิดเป็นมูลค่าสูงถึง 1.8 พันล้านล้านบาทครับ ข่าวนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 20 มกราคม 2567 นะครับ โดยสื่อต่างประเทศรายงานว่าประเทศซาอุดิอาระเบียได้ค้นพบเหมืองทองคำขนาดใหญ่ในเขตอัลเมดาน ทางด้านตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศ ซึ่งเหมืองทองคำแห่งนี้มีความยาวถึง 125 กิโลเมตร และคาดว่ามีปริมาณทองคำมากกว่า 200 ตัน คิดเป็นมูลค่าสูงสุดถึง 1.8 พันล้านล้านบาทนะครับ ซึ่งการค้นพบเหมืองทองครั้งนี้นับเป็นข่าวใหญ่ระดับโลก เนื่องจากเป็นเหมืองทองคำที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลก มีขนาดยาวกว่าเหมืองทองคำที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของสหรัฐอเมริกาถึง 2 เท่าครับ เหมืองทองคำแห่งนี้ตั้งอยู่ในเขตอัลเมดาน ซึ่งเป็นเขตที่มีทรัพยากรธรรมชาติอุดมสมบูรณ์ เช่นน้ำมัน แก๊สธรรมชาติ และทองคำ ก่อนนี้ รัฐบาลซาอุดิอาระเบียได้ค้นพบแหล่งน้ำมันและก๊าซธรรมชาติในเขตนี้มาแล้วหลายแห่งนะครับ ซึ่งการค้นพบครั้งนี้คาดว่าจะสร้างประโยชน์ให้กับประเทศซาอุดิอาระเบียอย่างมาก โดยจะช่วยเพิ่มรายได้จากอุตสาหกรรมเหมืองแร่ และช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศให้เติบโตได้มากกว่านี้ การค้นพบครั้งนี้นะครับ คาดว่าจะส่งผลทางด้านเศรษฐกิจจะช่วยเพิ่มรายได้ภาคอุตสาหกรรม และช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศให้เติบโตมากขึ้น และทางด้านสังคมนั้นจะช่วยสร้างงานสร้างรายได้ให้กับประชาชน และกระจายความเจริญสู่ภูมิภาคต่างๆ ของประเทศซาอุดิอาระเบียด้วยครับ และที่สำคัญคือรัฐบาลซาอุดิอาระเบียวางแผนจะดำเนินการอย่างรอบคอบ เพื่อไม่ให้การค้นพบเหมืองทองคำแห่งนี้ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและชุมชนในพื้นที่อีกด้วย หวังว่าเพื่อนๆจะชอบข่าวใน คลิปนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับ ฝากเข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย หรือฝากเข้าไปดูร้านค้าของทางมายองนะครับ ซึ่งมีสินค้าสรรพสินค้าต่างๆ มากมายอยู่ในช็อปนะครับ และก็ขอบคุณข้อมูลและรูปภาพจากโพสต์จังด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ